สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ มาดู Twitter คุณวาสนา นาน่วมหน่อยนะครับ ผู้สื่อข่าว ประจำกลาโหมนะครับก็จะได้ข่าว มาไม่เหมือนใครแล้วก็ <coughs> เป็น เป็นผู้จุดกระแสในบางเรื่องนะครับมาดูนี่หน่อยครับ มาดูนี่ฮะ อันนี้ครับบิ๊กตู่ลั่นเนี่ย บิ๊กตู่ลั่นใส่ม็อบไม่ใช่ใครจะมาทำอะไรก็ได้ ในแผ่นดินนี้มันไม่ใช่อะมั้ง ชี้ผมเคยประกาศแล้วว่า จะต้องไม่มีการใช้ความรุนแรงใส่กันแต่คราวนี้ประจักษ์พยานชัดเจน ตำรวจบังคับใช้กฎหมายคนใช้ความรุนแรงและมีอาวุธกฎหมาย มันตามได้ทุกคนแหละ นี่ครับ แล้วก็มีคนส่งมาหาคุณวาสนา นาน่วมนะครับนี่ เป็นภาพของคนเสื้อเหลืองนะครับเป็นคนเสื้อเหลืองที่เมื่อวานมีคลิปนะฮะ เป็นกลุ่มที่มาจากชลบุรีครับนี่ฮะ เป็นกลุ่มที่มาจากชลบุรี เขาก็นักสืบทั้งหลายก็ไป แกะออกมานะครับนี่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับกราบใจยอดนักสืบเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เข้ามาด่า ในประเทศนี้นี่เขาส่งไปที่คุณวาสนานะในประเทศนี้ไม่มีใครทำตามใจได้เท่ามารึง อีกแล้ว พลกอยากต่อก็ต่อรัฐธรรมนูญอยากฉีกก็ฉีกถวายสัตย์ไม่ครบอยู่บ้านหลวงเกินเวลาทุกอย่างรวมอยู่ใน ตัวคุณหมด คุณจอยบอกว่าเหมือนลุงจะฮึดขึ้นมาอีกครั้งหลังจากเจรจาเวลาถูกด่าคนเดียวคนอื่นรับ มีอาวุธหมายถึงเสื้อเหลืองใช่ไหมครับแต่ราษฎรมีกับเป็ดกับควันสี นี่ครับตอบมาเยอะมากเลย ตอบมาเยอะมากเลยนะครับ อุ้ย แล้วก็ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์คนเดียวนะครับ พลเอกประวิตรด้วย สองชั่วโมงที่แล้วเหมือนกันนะครับไม่ต้องใช้กฎหมายพิเศษ บิ๊กตู่ชี้ชัดมีการใช้ความรุนแรงมีหลักฐานชัด อาวุธยันตำรวจ กำลัง บังคับใช้กฎหมายต้องระมัดระวังให้ที่สุดขอความเห็นใจ เผยตอนมีชุมนุมจับไม่ได้แต่หลังจากนั้นกฎหมายตามได้ทุกตัว ยันผมไม่สั่งใครไม่ได้เป็นเรื่องกลไกในรัฐสภา บิ๊กตู่ชี้การใช้อาวุธมีการใช้ความรุนแรง นี่ฮะแล้วก็บิ๊กป้อมเสียใจด้วยครับบิ๊กป้อมเสียใจ บิ๊กป้อมเสียใจเหตุปะทะผู้ชุมนุมเจ็บยันไม่อยากให้เกิดเหตุ ไม่อยากให้มีการใช้อาวุธปัดข่าวตำรวจปล่อยสองม็อบปะทะยันเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลความปลอดภัยผู้ชุมนุม นะครับ บิ๊กป้อมเสียใจนะครับ โอเคนะครับแฟนรายการครับ ขอบคุณ Twitter คุณวาสนา นาน่วมนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ